เช้านี้ที่หมอชิด
กลับมาช่วงนี้นะคะมีคดีอาชญากรรมหลายคดีให้ได้ติดตามกันค่ะมีคดีหนึ่งนะคะมีความคืบหน้ามานำเสนอคุณผู้ชมแล้วจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราบอกไปว่ามีคนร้ายค่ะก่อเหตุกระชากกระเป๋านะคะหญิงพิการระหว่างที่หญิงพิการรายนี้เนี่ยอยู่ที่รถสำล้อเครื่องทำให้รถพลิกคว่ำแล้วก็หญิงพิการได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นคนร้ายก็ขโมยเงินไป แปดพัน บาทนะคะสุดท้ายก็ไม่สามารถหนีกรรมที่ตัวเองก่อได้ค่ะตำรวจจับกุมตัวได้แล้วนะคะสำหรับผู้ต้องหารายนี้ค่ะนายโกมลเกินสกุลค่ะไปจับกุมได้เนี่ยพร้อมกับของกลางทั้งกระเป๋าสะพายหลายสิบชิ้นลอตเตอรี่นะคะโทรศัพท์มือถือรถจักรยานยนต์อีกหลายยี่ห้อนะคะรวมไปถึงรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยจากนั้นตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพณจุดเกิดเหตุค่ะท่ามกลางประชาชนที่มามุงดูผู้ต้องหาก็ยอมรับนะคะว่าก่อเหตุมาหลายพื้นที่ทั้งที่ปทุมธานีนนทบุรีรวมแล้ว สิบแปด ครั้งค่ะล่าสุดเนี่ยไปก่อเหตุกระชากกระเป๋าของนางยุพินคำตันหญิงพิการขาลีบนะคะซึ่งไปก่อเหตุเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาโดยอ้างว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นคนพิการผู้ต้องหาก็มีการยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายค่ะสำหรับนางยุพินแล้วก็สามีก็กล่าวอโหสิกรรมให้นะคะแต่ว่าขณะที่ทำแผนอยู่ค่ะผู้เสียหายรายอื่นๆสิคะที่มามุงดูเหตุการณ์รวมไปถึงประชาชนแถวนั้นทนไม่ไหวจริงๆเข้าไปรุมประชาทัณฑ์จนผู้ต้องหาเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปชมภาพในช่วงนี้กันค่ะ
แล้ววันหนึ่งทำกี่ครั้งอ่ะ
พูดไป เป็นบางครั้งครับ
ฮะ
วันหนึ่งครั้งสองครั้งครับ
แล้วทำส่วนใหญ่จะทำในพื้นที่ไหนอ่ะ
ที่อำเภอเมือง
ปทุมปทุมนนท์ ปทุมเป็นหลักอะทำไมปทุมเยอะ
กราบขอโทษด้วยครับผมผิดไปแล้วครับ
คิดยังไงอ่ะไม่สงสารน้องเขาไงฮะ ฮะ ตัวเองไม่สงสารน้องเขาไง
สงสาร
เรานี่ยอมใจตัวจริงๆอ่ะ ไม่นึกว่าจะเป็นคนอย่างนี้นะอ้าวพี่ไม่ได้ว่าหรอก อ่ะเอาโหสิให้
คนที่อโหสิให้ก็ว่ากันไปแต่ยังมีอีกบางส่วนนะคะเก็บความโกรธแค้นเอาไว้ไม่อยู่กับพฤติกรรมของคนร้ายทำกันขนาดนี้ได้ยังไงกับทางผู้พิการนะคะก็เลยเนี่ยค่ะมีประชาทัณฑ์เข้าไปด้วยส่วนทางตำรวจบอกว่าหลังเกิดเหตุมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็มีพยานบุคคลที่พบว่าคนร้ายคือนายโกมลนี่แหละและพบว่ายังไปลงมือก่อเหตุซ้ำอีกในคืนวันเดียวกันในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีจนสามารถติดตามไปจับกุมได้ที่บ้านพักของแฟนสาวที่จังหวัดอยุธยาซึ่งจากการตรวจสอบประวัติพบว่าก่อเหตุในท้องที่อำเภอลาดหลุมแก้วสองครั้งอำเภอเมืองปทุมธานีเนี่ยนะคะสิบสองครั้งคุณผู้ชมอำเภอสามโคกสามครั้งแล้วก็ยังในท้องที่เขตสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีอีกหนึ่งครั้งรวมทั้งหมดเนี่ยสิบแปดครั้งค่ะจากนั้นจึงได้ควบคุมตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิด